ห่างหายไปนานมากๆครับ กับอัปเดตข่าวสาร Apex Legends ประจำทุกสัปดาห์ จริงๆ ก็อยากจะอัปเดตทุกๆสัปดาห์นั่นแหละ แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าสัปดาห์ก่อนหน้านี้ มันไม่ค่อยมีอะไรหลุดมาเลย แต่ล่าสุดนี่น่าสนใจมากๆครับ ไม่รอช้าเราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า เนื้อหาแรกคือ Back to Black มันเป็นชื่อธีมครับ ซึ่งมันจะมาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถ้าเป็นเวลาประเทศไทย ผมคิดว่าประมาณช่วงคืนวันที่ ยี่สิบสอง ตอน สี่ทุ่ม จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตีหนึ่ง ไม่น่าเกินนี้ครับ รายละเอียดของกิจกรรม Back to Black ก็จะมีประมาณนี้ครับ ห้า ชิ้นด้วยกันที่จะถูกนำมาขายเป็นบันเดิล หลักๆก็จะถูกแบ่งออกเป็น สอง ชนิด สาม ชิ้นแรกเป็นสกินครับ ที่สำคัญเป็นสกินที่ผมคิดว่าดู rare มากๆเลยนะ เพราะเป็นครั้งแรกที่ถูกนำมาขาย เริ่มต้นด้วยตัวของ Wraith เป็น Voidwalker ตอนที่แลบมาใหม่ๆครับ ฉบับย้อมเป็นสีดำทองแดง ก็ดูเท่ไปอีกแบบนะ เค้าโครงเดิมของมันจริงๆแล้วคือสีขาวปนกับสีม่วง ถ้าใครชอบสีดำทองเนี่ย ผมเชื่อว่าโดนตกแน่นอนครับ ถัดไปเป็นของ Pathfinder อันนี้ก็ย้อมสีดำแดงมาจากคุณหุ่นนักสืบ ใครเมนหุ่นก็ไม่ควรพลาดนะครับ และตัวสุดท้ายเป็นของ Octane ย้อมสีคุมธีมเหมือนเดิม ดำทองแดง สกินดั้งเดิมของ Octane นี้เป็นของ Battle Pass Season เจ็ด ครับ ทั้ง สาม สกินนี้สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เอ ซี ตีเป็นเงินไทยประมาณ หกร้อย บาทครับ ส่วนของอีก สอง ชิ้นได้แก่ Holo Spray Salty และ Charm ที่มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ Loot Pack Bundle ราคาของกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย เอ ซี ครับ สำหรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่องนี้ ผมว่าใครที่กำลังตามหา Heirloom อยู่ไม่ควรพลาดจริงๆครับ แต่ว่าระวังเงินของเพื่อนๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้การันตีนะว่าซื้อไปแล้วจะได้เลย มันการันตีอยู่ที่ ห้าร้อย กล่องนะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง ดังนั้นคิดก่อนซื้อด้วยนะครับ ส่วนสำหรับผม ผมคงไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มครับจากกิจกรรมนี้ เพราะว่าไม่ค่อยถูกใจสกินสักเท่าไหร่ แต่ถ้าว่าผมมองเห็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในกิจกรรมนี้ครับ นั่นก็คือสกิน Octane ที่เป็นของ Battle Pass ถูกนำกลับมาขาย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสกินรีสีก็เถอะ แสดงว่า Developer หรือว่าตัว Dev เนี่ยไม่ได้ปิดกั้นการนำของใน Battle Pass กลับมาขาย ดังนั้นผู้เล่นใหม่ๆที่อยากได้สกิน Battle Pass เก่าๆ ถือว่ายังไม่หมดหวังครับ และในวันเดียวกันนั้น ร้านค้าธรรมดายังได้มีสกินพิเศษกลับมาขายอีกด้วย ตามภาพที่คนเห็นเลยครับ Loba เป็นสกินในช่วงซีซั่นแปด สกิน Revenant ตอนช่วงกิจกรรม Lost Treasure Lifeline Mirage ตอนช่วงซีซั่นหนึ่ง และสกินกิ้งก่า Pathfinder ในส่วนของราคาเพื่อนๆก็สามารถจะกด stop แล้วก็สังเกตที่บันเดิลมุมซ้ายบนของมันได้เลยครับ จริงๆเนื้อหาสาระสำคัญก็หมดแล้วแหละ น้อยไหม นี่ขนาดเว้นไปตั้งหลายสัปดาห์นะ <laughs> ผมมีแถมให้นิดหน่อยละกัน ก็คือมีผู้ใช้ Twitter รายหนึ่ง แต่ผมไม่ได้แคปเอาไว้นะ แกพิมพ์ประมาณว่าอยากเห็น skin เวอร์ชั่นคนของ Ash และ Revenant จัง หลังจากนั้นเนี่ยโมเดลของ Revenant เวอร์ชันคนเนี่ยมันก็ขึ้นมาหน้า Twitter ผมเลย มันโคตรจะโบ๊ะบะเอามากๆสำหรับผมถ้ามีมันก็ดีนะ มันดูเป็นการเปลี่ยนโมเดลไปเลย แต่ปัญหามันยากตรงที่การทำแอนิเมชันเนี่ยแหละ จากหุ่นไปเป็นคน ถ้าใช้เหมือนกันผมว่ามันน่าจะตลกแล้วก็ดูเป็นงานเผาจนเกินไป แต่ที่เขาทำออกมามันก็ดูสวยใช้เล่นเลยนะ เหมือนมีแอนิเมชันในเกมผสมเข้าไปเลย อย่างที่ผมเห็นก็น่าจะเป็น Mirage มั้งที่ถูกผสมเข้าไปจากงานที่เขาเป็น fan-made ขึ้นมา ส่วนอีกอัน อันนี้ก็เป็นข่าวได้ครับ จั่วหัวไว้ก่อนเลยว่า Kraber อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคต เปลี่ยนแปลงยังไงล่ะ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ผู้ใช้ใน Twitter นาวาเอวาแกทวิตว่า fuck the Kraber เหตุการณ์ของเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยถูก Kraber ยิง แล้วก็เหมือนกับว่าทั้งตี้เนี่ยก็เหมือนจะเสียเปรียบด้วยเหตุผลของปืน Kraber หลังจากนั้นก็มีโปรดิวเซอร์ของ Respawn อย่างคุณจอชมาดินาทวิตตอบกลับว่าพวกเราเนี่ยสัญญาว่าพวกเราจะทำให้คุณเนี่ยเกลียด Kraber น้อยลง หลังจากนั้นไม่นานคุณจอร์จก็ได้ทวิตต่อว่า พวกคุณคิดว่าเราควรทำยังไงกับ Kraber ดี ถอดมันออกหรือว่า nerf มันดี เอาละครับ งานนี้ผมอยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของ Kraber ว่าอยากให้มันถูกเอาออกหรืออยากจะ nerf มัน และถ้าเกิด nerf มันเนี่ย nerf ตรงไหน ส่วนผมผมก็จะแสดงความคิดเห็นตรงนี้เหมือนกัน ต้องยอมรับแบบนี้ก่อนครับ ว่าเกมนี้ one shot one kill สามารถทำได้แค่ปืนเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Kraber สำหรับผมผมคิดว่านั่นคือเสน่ห์ของมันครับ ย้อนกลับไปตอนช่วงเกราะแดงมาใหม่ๆ one shot one kill ไม่เกิดขึ้นครับ เหตุผลก็เพราะว่า Legend ที่มีคุณสมบัติของ Fortify มันลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น Gibby Caustic ใส่หมวกม่วง เกราะแดง ถูก Kraber ยิงหัวแต่ไม่ตาย เพราะเมื่อก่อนตัวคุณ Kraber เนี่ยต่ำ ภายหลังก็ถูกปรับมาให้สูงจนถึงณปัจจุบันนี้ ถ้าจะ nerf ในเรื่องของ damage ผมคิดว่าจากที่มันเคยเป็นรุ่นพ่อของ Sentinel มันอาจจะเป็นได้แค่รุ่นพี่ของ Sentinel สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันควรจะมีอยู่ในเกมเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่อาจจะปรับ rate ในการ drop ให้น้อยลง ให้เป็นปืนที่หายากขึ้น ประมาณนี้ครับสำหรับความคิดเห็นของผม ก็น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วของคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบสามารถกดถูกใจกด sub ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไร รอชมได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ